เสียงอย่าง นี่
จอเขาจอเขา เอา จะไปเดี๋ยวไปส้นรถย้ายลง อยู่นี่แหละเจ้า
เก็บน่องนี่
หลบนี่หลบ
เออ
หลบมานี่เร็วมานี่มานี่เขาทำงานลกเร็วเร็วเร็ว
หลบ บ่หลบดอกเพิ่นอยาก เบิ้งอยากเบิ้ง อยากดูช่างครับผม
มันติดผม
อ่ะนะ เออติดดิเราเป็นคนเลี้ยงกันเนาะ เนี่ย นี่ช่างกะ เออกะ เทคาน เทคานล่าง พอเทคานล่างเสร็จก็ ก่ออิฐบล็อก ก่ออิฐบล็อกแล้วก็เทคานบน นี่ เจ้าของผู้ว่าจ้าง <laughs> เจ้าของผู้ว่าจ้างช่างมันทำ พ่อพิษพ่อพิษ
<laughs>
พ่อพิษไปช่างตัดผมด้วยนะ ในหมู่บ้านนึงมาตัดกับพ่อพิษนี่แหละ ราคาย่อมเยาเป็นกันเอง ไม่แพง นั่นต้นอะไรต้นประดู่เหรอ
ไหน
ต้นคูณ ต้นคูณ ใช่ไหม ไกลๆอ่ะ โอ้ติดใจมะยม นี่ดูมะยมนี่ โอ้ยดกจริงๆ เดี๋ยวพอ
มะยมเหรอ
มะยม
อันกล้วยนั่นน่ะกล้วยด่างนั่นเนี่ยที่ต้นแร่ๆเนี่ย
เนี่ยนะ เนี่ย
เออ
กล้วยอะไร
กล้วยเขาเรียกกล้วยหน้าแต่ว่าปกติคือเขาเรียกกล้วย กล้วยม่วงกล้วยม่วง
กล้วยม่วงเป็นลักษณะเป็นลูกยังไง
ลูกสีม่วงจ้ะ
เด้ เนี่ยนะ
ลูกก็ออกสีม่วง
โอ
เหมือน้ต้นมันแหละเหมือนต้นมันเลยลูกมันอะ
เหมือนต้นเลยใช่ไหม
ได้
เออเออเออ เดี๋ยวเวลาออกหวีแล้วเดี๋ยว จะมาดูด้วย ช่างทำรั้วก็มีแต่ช่างอาวุโส หนุ่มเหลือน้อยทั้งนั้นเลย <laughs> หนุ่มเหลือน้อย แต่หนุ่มเหลือน้อยหล่อด้วยนะ <laughs> นี่ หล่อด้วยนะ
หลอกแถวนะ
หล่อ <laughs> หล่อฟันไม่มี <laughs> หนุ่มน้อยเด้ หนุ่มน้อยฟันยังไม่เกิด <laughs> ฟันยังไม่เกิด นี่แหละ ประจำในหมู่บ้าน
หมักลงคือเมียผมครับ
เก่งอันดับหนึ่ง หลายๆบ้านก็มาหาแต่ ช่างสองท่านนี่แหละ
มากับมักลงคือเมียผม โอ้ก็มักลงคือกัน มันจะเห็นนี่อย่าง
ไปไทยมาเบิดวัดเด้